สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็อยู่กับรายการ STORY หลอน RADIO ขึ้นสยองหลอนทั้งคืน วันนี้เราก็มีเรื่องเล่าจากคุณโป่งที่เขาได้ไปเจอมากับตัว ตอนนี้คุณโป่งเขาก็อยู่ในห้องส่งแห่งนี้แล้วครับ ขอตบมือให้กับคุณโป่งครับ คุณโป่งครับ คุณไปเจอเรื่องลี้ลับแบบนี้ได้ยังไงครับ
ก็วันนั้นค่ะไปทำงานกับพ่อเลี้ยง แล้วคือทำงานเกี่ยวกับรถหกล้อค่ะส่งของ
อ๋อครับ
แล้ววันนั้นไปโหลดของที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
ครับ
แล้วมีการนอนค้างคือเราต้องโหลดของตอนตี 1แล้วไปโหลดอีกที8 โมงเช้า แล้วประเด็นอะคือวันนั้นไปอาบน้ำในที่ทำงาน อาบน้ำคนละห้องกันเสื้อผ้าก็คือแยกกันนะแล้วทีเนี้ย
ครับ
เราอาบน้ำคนละห้องแล้วเราได้ยินเสียงคนเรียกชื่อเรา
เรียกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เสียงคนเรียกแล้วก็ได้ยินเสียงเคาะประตู เราออกมาจากห้องน้ำก็เลยถามแม่ว่าได้เรียกไหมแม่บอกไม่ได้เรียก พออยู่หน้าประตูห้องน้ำอะค่ะเลยหันกลับไปเผื่อลืมของ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าห้องน้ำไป คือเราก็ไม่ได้คิดอะไรก็เลยแบบเดินไปที่รถ
ครับ
จังหวะนั้นก็ไปนอนที่รถค่ะ พอประมาณตี 1พนักงานโทรมาหาพ่อบอกว่าให้เข้าไปโหลดของ ซึ่งเราอะกับพี่ชายก็ลงจากรถเพื่อที่ว่าจะไปโลที่โรงอาหาร
ครับ
เราหันไปที่สวนพอดีค่ะสวนหย่อมที่ว่าในบริษัท เจอผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนมองทำหน้าเศร้าๆอะไรประมาณนี้ เราก็แบบเลยถามพี่ชายว่าเห็นเหมือนเราไหม พี่ชายบอกเห็นอะไร
ครับ
เราก็บอกว่าเห็นผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนแบบหน้าเศร้าๆซึมๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะทีนี้เราก็เลย รอตอนเช้าเพื่อที่จะถามพ่อกับแม่พอเราถามไป พ่อแม่เราก็เงียบคือไม่ได้บอกแม่อะไรค่ะแล้วคือจังหวะนั้นอะเราอะต้องไปนอนค้างอีกหนึ่งคืนแต่คือเราโหลดลงของเสร็จแล้วค่ะเลยกลับมาไว
ครับ
เลยไปนอนสวนหย่อมที่นั่นแล้วจังหวะที่ว่าเราจะนอนพักทั้งวันใช่ไหมคะเพราะว่ากลางคืนเราไม่ได้นอน
ครับ
ก็คือผูกเปนอนค่ะคือแม่กับพ่อ
ปลูกเปที่ไหนครับ
อ๋อในสวนหย่อมค่ะเป็นศาลา
คุณโป่ง ในสวนหย่อม ศาลา
ใช่ค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้คือพี่ชายกับฉันคือปูเสื่อนอนตรงพื้นกับพ่อแล้วพ่อและแม่คือผูกเปนอน
ครับ ครับ
นอนไปได้สักพักค่ะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินก็เลยตื่นขึ้นมาดูคือไม่มีใครเดิน
ครับ
พอหลับต่อ คือมันฝันนะคะฝันเหมือนจริงมากคือแบบ ได้ยินเห็นเด็ก
ฝันว่าอะไรครับ
เห็นเด็กผู้หญิงอะค่ะเดินมาหาบอกว่าอยากกินเค้ก
เห็นเด็กผู้หญิงนะครับท่านผู้ชม
คือ ในฝันคือเหมือนจริงมากแต่คือเราปลุกพ่อแม่แล้วก็พี่ชายเราไม่ได้ เราเลยตื่นคือเราตื่นอะเราตื่นช้าที่สุดคือจนแบบแม่บอกว่าปลุกแล้วทำไมไม่ตื่นคือดิฉันเป็นคนตื่นง่ายมากในฝันอะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาร้องไห้บอกว่าอยากกินเค้กซื้อให้หนูหน่อยได้ไหม พอหลังจากตื่นปุ๊บเราก็เลยบอกแม่ว่าแม่หนูฝันอย่างนี้นะ หนูฝันว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะเดินมาหาบอกว่าอยากกินเค้ก
อืม แสดงว่าเขาต้องมาขอส่วนบุญแน่ๆเลยครับท่านผู้ชม แล้วยังไงต่อครับเชิญต่อเลยครับ
คือเราไม่รู้ประวัติที่นั่นใช่ไหมคะ
ครับ
ดิฉันเลยเดินขึ้นไปที่โรงอาหารของบริษัท เลยถามแม่บ้านว่าตรงเนี้ยมีเรื่องเล่าอะไรไหม เขาบอกว่าตรงสวนหย่อมอะค่ะเคยเป็นห้องเช่า แล้วมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะ สามีได้แทงเมียกับลูกตายแล้วก็ได้เผาแล้วก็แทงตัวเองตาย คือตรงนั้นอะเขาเลยรื้อถอนออกกลายเป็นสวนหย่อม
เรื่องมันก็เป็นมาอย่างนี้นะครับถึงเกิดการหลอนนะครับท่านผู้ชมเรื่องหลอนของคุณโป่ง รู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ครับคุณโป่ง
คือรู้สึกตกใจค่ะคือแบบว่าเรา ไม่เป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องอย่างนี้ด้วยแล้วมาเจอกับตัวเองอย่างเงี้ยคือมันก็ทำให้แบบว่า รู้สึก กลัวนิดหน่อยอะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วปัจจุบันคุณโป่งยังทำงานที่นู่นไหมครับ
อ๋อไม่ละค่ะหลังจากที่ว่า คือตัวดิฉันเจอไปแล้วคุณพ่ออะถูกอำ ก็เลยคุณพ่อย้ายออกมามาทำงานที่อื่นแล้วดิฉันก็กลับมาเรียนค่ะ
ถ้าพูดง่ายๆก็เป็นแบบพาร์ทไทม์นะครับท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ เพราะเรายังมีเหลือแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งที่จะมาแชร์ประสบการณ์หลอนในค่ำคืนนี้ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้แขกรับเชิญท่านที่สองในรายการของเรา ก็ได้นั่งอยู่ในรายการของเราแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณเอลครับ คุณเอลเขาก็ได้ไปเจอสิ่งลี้ลับ หรือสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ เชิญคุณเอลเล่าได้เลยครับ
ครับ คือช่วงนั้นผมกับน้องผมได้ไปบวชนาคไฟครับผม
บวชหน้าไฟให้ใครครับคุณเอลครับ
คือบวชนาคไฟให้ญาติทวดครับ
ย่าทวดย่าเสียได้กี่ปีแล้วครับ
3 ปีแล้วครับถ้าเกิดนับจากวันนี้
ทางรายการเราก็ขอแสดงความเสียใจกับคุณเอลด้วยนะครับ
ครับผม
เชิญเล่าต่อได้เลยครับ
ครับ คือช่วงนั้นน้องผมไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยครับ
เป็นยังไงครับ
คือร้องไห้แล้วบอกว่าขอสึก
ขอสึกเลยนะครับแต่ว่าต้องไปเจออะไรที่แบบสาหัสมาแน่เลยครับเชิญต่อเลยครับ
ครับ คือน้องผมบอกว่าเขาไปเจอญาติทวดที่เสียไปแล้วครับ
ชมครับ เรื่องนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจมากเลยนะครับ ต่อเลยครับ
ครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเชื่อสิ่งลี้ลับนี้อยู่แล้วครับ
ครับ
แต่ผมก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับ
ก็ขอเตือนท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับท่านผู้ชมครับเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมครับ เชิญต่อเลยครับ
ครับ ซึ่งหลังจากนั้นพอตกเย็นผมก็ได้ไปศาลาครับ เพื่อคุยกับพ่อแม่ครับ
ครับ
แล้วพอหลังจากนั้นคุยเสร็จก็ได้เดินกลับกุฏิครับ
ครับ
ซึ่งข้างทางมีโกศวางไว้อยู่ครับ
โก ซึ่งบริเวณนั้นเป็นบริเวณวัด
ใช่ครับ
มันเป็นป่าช้าหรืออะไรครับคุณเอลครับ
มันไม่ใช่เป็นป่าช้าครับ คนเขาเอาโกศไปวางไว้ตรงป่านั้นเฉยๆครับ
อ๋อคล้ายๆเป็นที่รวบรวมอัฐิของผู้เสียชีวิตไปใช่ไหมครับ
ครับผม พอผมกำลังเดินกลับกุฏิ ผมได้หันไปมอง แล้วผมก็ตกใจฮะ
หันไป เจออะไรครับคุณเอลครับ
เจอย่าทวดครับผม ตอนแรกผมไม่แน่ใจ
ครับ
ผมเลยเดินเข้าไปใกล้ๆและเพ่งดูดีๆ
ครับผม
แล้วผมก็เจอจริงๆครับ อย่างที่น้องผมบอกเลย
เจอคุณย่าทวด
ครับ
ซึ่งตอนแรกเราไม่เชื่อว่า น้องเห็นคุณย่าทวดใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม
หลังจากนั้นผมก็ตกใจมาก
ครับ
และได้วิ่งกลับกุฏิไปบอกเรื่องนี้กับพวกพี่ๆครับ
นะครับท่านผู้ชมเรื่องก็เป็นมาเพียงเท่านี้ใช่ไหมครับ
ครับ
คุณเอลรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้ครับ
รู้สึกตกใจครับ ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะมาบอกลามากกว่า
ถ้าคนเขาเสียชีวิตไปใหม่ๆเขาก็จะมาบอกลานะครับท่านผู้ชม
อาจจะมีวนเวียนอะไรหรือเปล่า
นะครับอาจจะวนเวียนหรืออะไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมครับแล้วคุณเอลรู้สึกกลัวคุณย่าทวดของคุณเอลไหมครับ
ไม่ครับ เพราะว่าเราไม่ใช่คนอื่นคนไกลกัน
อืม
ซึ่งเราก็พอรู้จักกันพอสมควร
ครับ
การที่เขามาหาเราก็เหมือนกับว่าเขามาบอกลาเรา ไม่ใช่เป็นการมาหลอกหลอนหรืออะไรอย่างนั้นครับ
ครับผมครับท่านผู้ชมครับ ช่วงท้ายของรายการเราก็จะมีผู้ที่สื่อสารกับวิญญาณหรือสัมผัสอะไรสิ่งที่เรามองไม่เห็น นะครับ เดี๋ยวพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะครับซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษที่ผมได้เกริ่นเข้าไป ก่อนช่วงต้นรายการนะครับว่าจะมี แขกพิเศษที่สามารถสื่อสารกับดวงวิญญาณได้นะครับ ขอเชิญคุณนิวจิตสัมผัสครับเชิญครับ เชิญนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณนิวนะครับ คุณนิวเขามี คล้ายๆเรียกว่า จิตที่สามารถสื่อสารกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรือที่เราเรียกว่าวิญญาณนะครับ คุณนิวครับคิดว่าระหว่าง เรื่องทั้งหมดที่คุณนิวได้ยินมาในห้องส่งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณโป่ง หรือคุณเอลคุณนิวคิดว่าเรื่องไหนหลอนที่สุดครับ
ส่วนตัวดิฉันนะคะคิดว่าเป็นเรื่องของคุณเอลค่ะ
เรื่องของคุณเอลนะครับ งั้นผมขอเข้าคำถามเลยนะครับคำถามแรกครับ เรื่องของคุณโป่งซึ่งเป็นเรื่องแรกนะครับคุณโป่งได้ไปเจอ สถานที่ที่เพิ่งเกิดเหตุโศกนาฏกรรมของครอบครัวหนึ่ง ตอนนี้เขายังอยู่ที่เดิมหรือ ไปสู่สุคติแล้วครับ
ค่ะ กับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมนะคะ ก็ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงค่ะสู่สุคติทุกคนค่ะ
ครับคำถามที่สองนะครับ เป็นเรื่องของแขกรับเชิญคนที่สองนะครับ คุณคิดว่าย่าทวดของคุณเอลเนี่ยเขา ยังอยู่หรือไปสู่สุคติแล้วครับ
ค่ะ ก็ท่านก็ได้สู่สุคติเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับรายการของเราได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็ ขอขอบคุณทั้งผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหรือผู้ชมที่อยู่ในห้องส่ง ก็กับผมพิทยาอาคมสาขอขอบพระคุณครับ